สวัสดีครับต่อจากคลิปที่แล้ว วันนี้เรามาติดตั้ง App กัน แตะที่ Play Store แตะที่ค้นหา พิมพ์คำว่า SayMi แตะที่แอป SayMi แตะติดตั้ง จากนั้นเราก็รอสักครู่ แล้วแตะออก เปิดบลูทูธไว้ก่อน แตะที่แอป SayMi แตะที่การตั้งค่า แตะที่ชื่อหูฟัง แตะที่จับคู่ ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าหูฟังเชื่อมต่อกับบลูทูธแล้ว แตะที่เพิ่มเสียงตามความเหมาะสม แตะออก กลับมาที่แอป SayMi แตะที่เข้าสู่ระบบ ถ้าไม่ใส่ก็ข้ามไปตอน แตะคำแนะนำการใช้สิทธิ์ แตะอนุญาตขณะใช้ App เราก็จะเห็นโหมดต่างๆของ App คลิปต่อไปเรามารู้จักการใช้งานแต่ละโหมดกันครับ